สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับพี่ชาลีอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่านผู้ชมครับจังหวัดสุพรรณบุรีนี่จะเป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดร้อยปีนะครับท่านผู้ชมเคยไปดูไหมครับตลาดร้อยปีจะเป็นตลาดโบราณนะครับซึ่งเขารีโนเวทมาตอนนี้จะมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมวันนี้พี่ชาลีพักอยู่ที่คันทรีเลควิวรีสอร์ทนะครับซึ่งทำไมพี่ชาลีเลือกสถานที่แห่งนี้เพราะว่าที่นี่นะครับเป็นธรรมชาติล้วนๆห้องหับต่างๆดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับที่นั่งข้างๆพี่ชาลีนะครับก็คือคุณธนุชนะครับคุณธนุชจะเป็นผู้บริหารคันทรีเลควิวรีสอร์ทคุณธนุชสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เริ่มก่อนเลยนะครับว่าพี่ชาลีขอถามหน่อยครับว่า ความเป็นมาเป็นไปยังไงครับคุณธนุชมาเปิดคันทรีเลควิวเนี่ยครับ
Country Lake View นะครับ เราเริ่มมาจากการที่คุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ย ท่านเป็นคนชอบท่องเที่ยว พอ มีที่ดินเราเราเราคิดว่าจะเปิดกิจการอะไรขึ้นมาสักกิจการหนึ่ง ท่านก็เลยคิดว่าเออเราเปิดรีสอร์ทดีกว่า
ฮะ
ครับ พอเปิดรีสอร์ทเนี่ย ก็จะทำให้ เราเนี่ย อยากที่จะดีไซน์ว่าเออออกแบบว่าเป็นยังไงให้เป็นธรรมชาติเหมือนที่ท่านชอบไปเที่ยว
เนื่องจากเราเป็นดีไซเนอร์อยู่แล้วใช่ไหมครับก็เลย
ใช่ครับ คือผมก็เข้ามาช่วยดูแลทีหลังครับ
เข้ามาช่วยคุณพ่อคุณแม่อ๋อมิน่าเพราะว่าแต่ละจุดแต่ละมุมของ country เราเนี่ยครับเป็นอะไรที่ country เลยเป็นบ้านไม้มีเฟอร์นิเจอร์ไม้และต้นไม้เยอะมาก
ครับ
นะครับนึกยังไงฮะชอบแบบนี้หรือไงชอบธรรมชาติแบบนี้หรือไง
คือชอบธรรมชาตินะครับ แล้วก็คือเราคิดว่า เราเอาธรรมชาติเข้ามาไว้ ในบริเวณที่เป็นชานเมืองของสุพรรณบุรี ซึ่งมันไม่ได้เข้าไปในป่าลึกมากนะครับ
จริงๆแล้วนะสุพรรณเนี่ยรอบๆของเมืองสุพรรณเนี่ยทุ่งนาแต่เรายกป่ามาไว้ตรงนี้ได้ยังไง
เราสร้างบรรยากาศ ใช่ครับ ครับ
โอ้โหที่ที่นี่มาปลูกสร้างมากี่ปีแล้วฮะ
อ่า ถึงตอนนี้สิบแปดปีครับ
มีหน้าล่ะต้นไม้ที่นี่ถึงต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ครับ
ให้ความให้ความร่มรื่นตลอดเลย ฮะอ๋อนี่ก็คือที่มาที่ไป
ใช่ครับเพราะว่าเราเราอยากจะ
ใช่ไหมฮะ
ยกป่ามาไว้กลางทุ่งนา
อ๋อ
เพราะว่า
จริงๆผมว่าดีนะเพราะว่า เมืองไทยเราปัจจุบันเนี่ยมันร้อน
ครับ
ใช่ไหมครับทุกคนนะวิ่งเข้าหาต้นไม้หมดวิ่งเข้าหาร่มหมด
ครับ
นะครับรีสอร์ทในสุพรรณเนี่ยแต่ละแห่งเนี่ยเขาร้อนๆทั้งนั้นเลยคือกลางวันไม่ต้องพูดถึง
ครับ
ใช่ไหมฮะร้อนมาก ก็จะมีที่นี่เท่าเท่าที่พี่ชลีสัมผัสนะครับก็จะมีต้นไม้มีร่มรื่นมีลมเย็นพัดผ่านตลอดเวลาอะไรเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมอืม
เราก็พยายามสร้างบรรยากาศแบบนั้นเพื่อไม่ให้มันไกลเมืองนะฮะ
อืม
เรา เราเน้นว่า ตรงเนี้ย พื้นที่ของรีสอร์ทเราเนี่ยเลควิวโฮเทลเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราไม่ไกลกรุงเทพมาก
โอ้แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ก็นี่ผมขับรถมาจากกรุงเทพใช้เวลาชั่วโมงนิดเดียว
ครับ
ฮะหลบมาได้สบาย
ใช่ครับ
ยิ่งคนอยู่แถวบางบัวทองเนี่ยนะโอ้โหสี่สิบนาทีอ่าเพราะนี่ผมขับรถมาจากบางบัวทองไงฮะสี่สิบนาทีสบายๆ
ครับสี่สิบนาทีครับ ครับผม
เอออย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวพี่ชลีขออนุญาตนะครับเอ่อถ่ายทำบรรยากาศของคันทรีเลควิวให้ท่านผู้ชมได้ชมนิดนึง นะครับ
ได้ครับได้ครับ
จะได้ให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าห้องพักของเราเป็นยังไงใช่ไหมครับบรรยากาศของเราที่ว่ามีต้นไม้เยอะๆเนี่ยเป็นยังไง
ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวพี่ชลีขออนุญาตเลยนะครับ
ได้ครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพี่ชลีจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับคันทรีเลควิวรีสอร์ทนะครับในมุมมองอีกแห่งหนึ่งในมุมมองอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับยกป่ามาไว้ในเมืองท่านผู้ชมครับติดตามชมกันเลยครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมบรรยากาศของคันทรีเลควิวรีสอร์ทนะครับคุณธนุชครับคุณธนุชมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมกับท่านผู้ชมไหมครับ
ครับก็ บรรยากาศของเราอะนะครับมันเป็นในเชิงแบบธรรมชาติ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า อยากจะมาพักผ่อนแบบธรรมชาติ
อืม
สบายๆใกล้ๆกรุงเทพนะครับอย่าลืมนึกถึง
อ่าแนะนำเลยว่าที่นี่
ครับผม
ธรรมชาติไม่ธรรมชาติก็ดูสิครับท่านผู้ชมด้านหลังก็จะเป็นเรือนะครับแต่อันนี้เราเอามาประดับแต่เราสามารถเข้าไปนั่งรับประทานอาหารได้
ได้ครับ
ในนี้ก็จะเป็นอันนี้อันนี้เป็นคลองของเราที่เราขุดเองเลยนะ
ครับเป็นบึงที่เราขุดไว้เอง
โอ้เพราะว่าเนี่ยลมตรงตรงนี้นะครับท่านผู้ชมลมเย็นมากๆนะครับท่านผู้ชมครับตรงที่พี่ชาลีนั่งอยู่เนี่ยนะครับก็จะเป็นห้องอาหารห้องจัดเลี้ยงสามารถจัดเลี้ยงสัมมนามีเวทีมีจอมอนิเตอร์มีโปรเจคเตอร์เบิ่มเลยนะครับตรงนี้ก็จุคนได้สักโอ้เป็นร้อยนะผมว่านะ
ครับก็
จัดงาน
ประมาณหนึ่งร้อยคน
ใช่ไหมฮะตรงนี้เราก็จัดงานได้อีก
ครับ
ใช่ไหมครับสมมุตินะครับถ้าท่านผู้ชมเดินทางเข้ามาที่คันทรีเลควิวเราเนี่ยฮะรบกวนคุณคุณธนุชช่วยแจ้งหน่อยว่าอยู่ตรงไหนจะมายังไงเอาว่ามาจากกรุงเทพเลยแล้วกัน
ครับถ้าวิ่งตามถนน ทางหลวงหมายเลขสามสี่ศูนย์นะครับ
อ่า
บางบัวทองสุพรรณบุรี
อ่าฮะอ่า
ครับพอมาถึงเข้าพอเข้าเขตจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยจะเจอปั๊มปตทใหญ่นะฮะ
อ่าใช่ใช่อยู่ตรงนี้เองฮะ
ครับผมพอเข้าปั๊มเจอปั๊มปตทใหญ่ปุ๊บออกทางออกซ้ายทางคู่ขนาน
อ่า
เลยมาอีกนิดเดียวประมาณห้าร้อยเมตรอ่า
ร้อยเมตร เออจากปั๊มเมื่อเมื่อสักครู่นี้ผมก็จอดรับประทานอาหารที่ปั๊มใช่ไหมฮะ
ร้อยเมตร ใช่ครับ
จากปั๊มมาปุ๊บก็เจอเราแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะสมมุติว่าถ้าท่านผู้ชมเดินทางเข้ามาแล้วมาพักที่เรา
ครับ
อยากจะไปเที่ยวสถานที่ข้างเคียงเอาเป็นที่เที่ยวเอาใกล้ๆเลยสบายๆเนี่ยที่ไหนฮะลองยกตัวอย่าง
ก็ตอนนี้นะครับมีอุทยานมังกรสวรรค์ ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองครับ
อ๋อ ท่านบรรหารศิลปอาชา
ใช่ครับ
มีงานทุกปี
ครับผม
ปีที่แล้วก็แพนเค้กมาใช่ไหมฮะโอ้โหมังกรนี่พี่ชลีเคยไปถ่ายรายการ
ครับ ครับ
ในตัวมังกรเราสามารถเข้าไปเดินได้ด้วย
ได้ครับ
อ๋อเข้าไปดูการตกแต่งโอ้โหอลังการงานสร้าง
ครับ
ถัดจากมังกรสวรรค์ก็เป็นวัดป่าเลไล
ใช่ครับ
ไปนมัสการหลวงพ่อโต
ครับผม
โอ้อันนี้เป็นของคู่บ้านคู่เมืองของชาวสุพรรณเลยครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นถ้ามาพักที่คันทรีเลควิวของเราเนี่ยทุกอย่างโอเคหมด
ครับ
อาหาร อยากจะรับประทานอาหาร บุ๊กไว้ล่วงหน้าจองล่วงหน้าเรามีอาหารให้ทาน
ได้ครับเป็นลองเราเน้นเป็นสไตล์อาหารไทย
ฮะ อาหารไทย
ครับอาหารไทยอาหารปลา เพราะว่าครับ
อ่าปลาแม่น้ำ สุสุพรรณนี่ต้องปลาแม่น้ำ
สุพรรณ ใช่ครับ
แม่ลาปลาเผาปลาเผาอะไรพวกนี้อร่อย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ฮะจะมี ปลาม้านี่มีชื่อเสียงของจังหวัด
เอ อนะ
ครับ
ปลามาปลามานี่เข้ามาทำอะไรมั่ง
ปลาม้าต้มยำครับต้มยำปลาม้าฮะ
ต้มยำปลามา
จะยำหรือว่าจะ
แบบต้มเปรี้ยวต้มหวานก็ได้นะโอ้พวกนี้อร่อย
เป็นสามรส ครับได้ครับ ปลาม้าปลาคัง
อ่าใช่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 ปลาคังเนี่ยเขาว่าแพงมากตอนนี้โอ้โหอะไรกันนะกันหนา โอเค ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับอยากจะพักผ่อนนะครับในบรรยากาศสบายๆชานเมืองกรุงเทพว่า เอาแบบนี้ดีกว่าว่าชานเมืองกรุงเทพเพราะว่าพี่ชลีมาจาก ตัวตัวปทุมนะครับปทุมธานีมาจนถึงที่เนี่ยใช้เวลาสี่สิบนาทีนะครับหลบร้อนจากกรุงเทพนะครับหนีมาพัก ที่สุพรรณแป๊บเดียวนะครับบรรยากาศที่นี่ก็ร่มรื่นอย่างที่ผู้ชมท่านผู้ชมได้ได้เห็นเมื่อสักครู่นะครับว่าพี่ชลีไปเดินถ่ายทำบรรยากาศของที่นี่ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับอย่าลืมนะครับแวะมาพักกันที่นี่นะครับคันทรีเลควิวรีสอร์ทนะครับท่านผู้ชมครับย่อโลกในมือของท่านให้แคบลงกับรายการทีวีไทยไกด์และพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ